ครับสวัสดีครับ วันนี้กลับมาแต่วันครับ แต่สิ่งที่กำลังจะมา คือฝนครับ มีคนตั้งคำถามว่าฝน มีผลกับการเลี้ยงปลาหรือไม่ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับ ผมกลับมาครับ มีฝนตกนะครับเพราะว่านี่คือบ่อปลาผมเนาะ บ่อปลาผมก็จะเอาผ้าเต็นท์คลุมไว้นะครับเพื่อป้องกัน ในส่วนของ น้ำฝนที่จะลงไปสู่บ่อปลา ถามว่าน้ำฝน มีผลกระทบต่อการเลี้ยงปลาไหมต้องบอกเลยนะครับว่ามีผลกระทบอย่างมากเลยครับเพราะอะไรครับเพราะตัวน้ำฝนเองเนี่ย เขาจะเป็นกรดครับมีสภาพเป็นกรดเอ๊ะทำไมน้ำฝนจึงเป็นกรดครับเดี๋ยวผมจะ ลองตักนะครับลองตัก นะ ทำไมน้ำฝนจึงเป็นกรดครับเพราะว่าในอากาศเองนะครับ มีก๊าซเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์ นะไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ สิ่งเหล่านี้ครับ เมื่ออยู่ในอากาศแล้วเนี่ยมันก็จะรวมตัวกับเมฆ แล้วเมื่อกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำสภาพของน้ำก็จะเป็นกรดนะครับ สำหรับนักเลี้ยงปลานะครับผมแนะนำให้เราซื้ออุปกรณ์ในการ test ค่า pH นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วค่า pH ของการเลี้ยงปลาในระบบไบโอฟลอคก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 7.5 ครับ สูงไปดีไหมครับบอกได้เลยครับถ้าสูงไปจะไม่ดีครับ ไม่ควรจะเกิน 8.5 ครับเพราะถ้าสูงไปแล้วแอมโมเนียหรือตัวไบโอฟลอคก็จะมีปัญหากับการเลี้ยงปลา ต่ำไปดีไหมครับต่ำไปก็ไม่ดีครับต่ำไปก็จะทำให้ไบโอฟลอค จุลินทรีย์ตายด้วยนะครับก็เป็นพิษอีกครับเพราะนั้นนั่นหมายความว่าการควบคุมระดับ การเป็นกรดเป็นด่างของน้ำในการเลี้ยงปลาเนี่ยมีความสำคัญครับ 7.5 นะครับนี่เรามาดูครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ในการ test นะฮะก็ทั่วไปครับนักเลี้ยงปลาก็จะรู้จักในส่วนของน้ำยา test นะครับ น้ำยา test เนี่ยก็แล้วแต่ยี่ห้อที่เราซื้อมานะครับ เราจะเป็นน้ำยาจำนวนน้ำ ก็เป็นไปตามเขากำหนดว่าต้องใช้ประมาณเท่าไหร่แต่โดยปกติครับ ก็ใช้ประมาณ5มิลลิลิตรนะครับแล้วเราก็หยอดในส่วนของน้ำยาลงไปสำหรับน้ำยาตัวนี้ครับ นะฮะผู้ผลิตบอกว่าควรหยอดลงไปเพียงแค่3หยดเท่านั้นนะครับ1 2 3ครับ3หยดเท่านั้นครับ ทิ้งไว้ครู่เดียวครับประมาณสัก10วินาทีครับ ตัวน้ำยาก็จะเริ่มทำปฏิกิริยาครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้นะฮะ ตัวน้ำยาก็จะเริ่มทำปฏิกิริยาครับ น้ำก็จะเกิดการเปลี่ยนสีครับเขย่านิดหน่อยครับ เขย่านิดหน่อยครับ เห็นไหมฮะ น้ำก็จะออกมาเป็นสีประมาณออกเหลืองๆนะฮะ ถ้าเหลืองๆระดับนี้ครับเราก็มาเทียบครับ ว่าควรจะอยู่ในระดับไหนครับนี่ครับ ประมาณผมว่าอยู่ที่ประมาณสัก 6.5 เห็นนะ ช่วงนี้เป็นช่วงต้นตุลานะฝนก็ตกมาค่อนข้างที่จะต่อเนื่อง ก็เป็นไปได้ครับว่าช่วงนี้ฝนมันอาจจะไม่เป็นกรดมาก เท่ากับในช่วงของฝนที่มาในช่วงหน้าแล้ง นะครับก็เท่ากับว่า น้ำฝน นะครับที่ตกตอนกลางวันเนาะ ผมไม่อยู่บ้านนะน้ำฝนที่ตกตอนกลางวันก็มีสภาพความเป็นกรดครับ มีคำถามเกิดขึ้นแล้วครับ แล้วถ้ามันเป็นกรดเราจะแก้ไขยังไงครับ คำตอบครับถ้าเป็นกรดเราต้องใช้ปูนครับ ตัวปูน เขาเรียกปูนโดโลไมต์ นะครับเป็นปูนยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมใช้ยี่ห้อเทอร์โบนะครับก็ในตลาด เราลอง search เข้าไปดูนะครับพิมพ์คำว่าปูนเทอร์โบหรือปูนปรับสภาพน้ำก็ได้ครับ นะฮะกิโลหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับเราก็เอามาใส่ลงในบ่อปลาเลยครับ ใส่จำนวนเท่าไหร่เป็นคำถามต่อครับว่าใส่จำนวนเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ควรจะใส่ทีละน้อยๆครับเพราะอะไรครับเพราะคำตอบนี้ตอบยากครับ ปริมาณของความเป็นกรด ปริมาณของน้ำ ปริมาณของปลาครับเราค่อนข้างจะตอบยากเพราะฉะนั้นถ้าน้ำมีปริมาณเยอะและฝนที่ตกลงมามีปริมาณมากแน่นอนครับก็ควรจะใช้ ในปริมาณที่มากพอสมควรครับ แต่ถ้าฝนที่ตกมาอยู่ในปริมาณที่ไม่มากครับ ก็ใช้ไม่มากครับวิธีการของผมก็คือ เติมทีละนิดครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วลองวัดค่า ความเป็นกรดเป็นด่างค่า pH น้ำใหม่ครับ ถ้าความเป็น ด่างเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก 7.5 ก็หยุดใส่ครับ แต่ใส่ทีละน้อยๆครับค่อยๆวัดนะครับเพราะเราไม่ทราบเลยครับว่าเราไม่อยู่เนี่ยฝนน้ำฝนลงไปเท่าไหร่ อีกทั้งกรณีที่เป็นนักเลี้ยงปลาในบ่อเปิดก็คือในบ่อดิน โอ้ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยครับว่ามีปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่เกิดกรดเท่าไหร่ ค่อนข้างจะตอบยากเอาเป็นว่าค่อยๆเติมนะครับแต่อย่าเติมเยอะนะครับถ้าเติมเยอะน้ำจะเป็นด่างมากเมื่อน้ำเป็นด่างมากก็จะทำให้ตัวไบโอฟลอคก็มีปัญหาครับรวมถึงน้ำเป็นด่างมากก็จะทำให้ปลาเนี่ยขับเมือกออกมามากครับปลาขับเมือกออกมามากก็จะทำให้ปลาเนี่ยเหนื่อยครับ เมื่อปลาเหนื่อยปลาก็ป่วยครับปลาป่วยปลาก็ตายครับก็เกิดความเสียหาย ฅะลักฅะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุข ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับท่านที่กดไลค์ กดแชร์ หรือส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับเพื่อน ที่ท่านสนิทญาติพี่น้อง เพื่อเป็นประกายความคิดประกายแนวคิดให้กับการเริ่มต้นการเลี้ยงปลาในระบบไบโอฟลอคหรือการเลี้ยงปลาในระบบธรรมชาติวิถีพอเพียง